รุ่งอรุณแห่งความสุขของชาวไทยในอดีต เมื่อเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมา นอกจากความเป็นอยู่ที่รุ่งเรืองของ Sukhutai และวัดวาอารามหลวง Sukhutai ยังเคยเป็นศูนย์กลางการผลิตถ้วยชามสังคโลกที่มีชื่อเสียงมาก การทำเครื่องปั้นดินเผาสังคโลก Sukhutai เป็นมรดกตกทอดจนถึงปัจจุบัน เรื่องเล่าตำนานความเชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาของ Sukhutai อย่างเรื่องพระร่วงวาจาสิทธิ์ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้คนเดินทางมาที่ Sukhutai เพื่อตามหาข้าวตอกพระร่วง
เล่าขานกันมาเรื่อยๆแต่ก็มีมีเอ่อเป็น
ที่ว่าท่านไปบวชเป็นพระแล้วเอาข้าวท่านฉันเหลือแล้วก็โปรยลงไป
ค่ะ ค่ะ เป็นการอธิษฐานจิตแล้วก็หว่านข้าวที่เหลือจากก้นบาตรของเราจะทำหลายแบบ อันนี้อยู่อยู่ที่ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ขายขายในงานจิวเวลรี่ในด้านความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะว่าพวกข้าราชการ
เราไม่ได้ขายความสวยงาม
ความสวยงามก็ใช่ค่ะ <laughs> แต่ว่าข้าวตอกพระร่วงเป็นของดังของ Sukhutai อยู่แล้วเป็นของสิริมงคลด้วยคนต่างจังหวัดที่ทำงานเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยค่ะที่กรุงเทพเขาก็จะมา
เอ่อก็ได้ไป ได้ไปเที่ยวเอ่อบ้านนาต้นแล้วก็ไปขึ้นเกวียนที่นั่นเอ่อจริงๆแล้วก็ไปเจอกับคุณป้าคนหนึ่งก่อนจำชื่อไม่ได้แล้วเอ่อคุณป้าก็จะเป็นเป็นศูนย์กลางก่อนนะครับคือใครที่จะมาขึ้นเกวียนก็มาติดต่อคุณป้าแล้วคุณป้าก็จะสามารถส่งต่อไปให้กับเอ่อคนแก่คนเฒ่าอยู่ในหมู่บ้านน่ะซึ่งเขาแก่เกินกว่าจะไปทำนาแล้วอายุแบบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะฮะเจ็ดสิบกว่า จะไปทำงานก็ไม่ไหวก็เลยอันนี้เป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่งที่ช่วยให้คนแก่มีรายได้นะฮะก็เลยไปเจอกับ คุณลุงไม่รู้ที่คุณลุงคุณคุณตาอีกท่านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไปขึ้นเกวียนที่นั่น ซึ่งก็เลี้ยงวัวไว้มีเกวียนไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เอ่อก็เป็นรายได้เสริมอย่างหนึ่งของเขาซึ่งก็ก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปนะฮะอันนี้เป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่งที่ช่วย ให้คนแก่มีรายได้นะฮะ
ก็นี่ได้อีกหน่อยนึงอะไรไปเงี้ยเพราะอายุเรามากแล้วเนาะไปไหนทำงานก่อสร้างไม่ไหวแล้วก็ต้องไปแล้ว
แล้ววัวนี่วัวแบบคู่บารมีลุงมานานหรือยังฮะ
ไม่เขามันจะขายไปเรื่อยอ้วนขึ้นแล้วก็จะขายอะไรมันจะใช้
อ้วนอ้วนมากๆมันจะเกงไงมันมันโกงโกงทำงานไม่ได้
มันจะเกใช้งานไม่ได้
อ๋อเหรอ
อ่าลากแขกมั่ง
โกงคือเลี้ยวไปเลี้ยวมาไม่ตรงทางมันดื้อมันรั้นอะไรเงี้ยเราต้อง
ลาก
ก็ไปขึ้นเกวียนเที่ยวหนึ่งเอ่อราคาก็สองร้อยบาทนะฮะ แต่เท่าที่ทราบก็คือคุณป้าได้ครึ่งหนึ่งคุณตาได้ครึ่งหนึ่งนะฮะก็เป็นการ อยู่กันแบบรอมชอมดีเหมือนกัน อ่า แล้วก็ไม่ใช่คุณตามีมีบ้านเดียวนะครับก็ยังมีอีกหลายๆบ้านซึ่งมีอาชีพในทำนองนี้ เอ่อก็ มองซะว่าเป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่งให้ให้ คือโดยที่ไม่ต้องรอภาครัฐมาช่วยนะคนแก่คนเฒ่าก็มีรายได้อยู่ก็ดีฮะ มันมันก็เป็นเป็นอีก feeling หนึ่งอ่ะเราอาจจะเคยนั่งรถ four wheel drive <laughs> เคยนั่งรถสองแถวในกรุงเทพมาแล้วก็ลองมานั่งเกวียนดูบ้างว่าจริงๆความรู้สึกมันเป็นยังไง จริงๆรู้สึกดีใจที่มาเพราะว่า เอ่อยังแปลกใจว่าคนส่วนมากจะมีความเชื่อว่าไม่ควรเที่ยวตอนที่หน้าฝนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไอ้ตอนหน้าฝนเนี่ย มันเย็นอ่ะ มันเย็นโอเคมันมีความไม่สะดวกสบายอยู่บ้างเพราะไปไหนจะต้องเตรียมร่มมาหน่อยนึงเอ่อต้องระวังลื่นหน่อยนึงแต่ว่ามันเย็นนะและเขียวไปหมดเลยที่เราเห็นตลอดทางเนี่ย ดีกว่า ดีกว่ามาตอนที่แดดเปรี้ยงๆแล้วก็ แล้วคนเยอะๆอีกด้วยซ้ำ ข้างหลังมี กว้างอีก
ข้างหลังนะข้างหลังมันบ้านเก่า
นี่นี่มี รับแขก
ด้านหลังนี่ก็เป็นนางเล่น ห้อง
ที่นี่เขาก็มีต้นแบบบางอันซึ่งไม่รู้ว่าคือด้วยความที่เราอาจจะเที่ยวน้อยนะ เอ่อ ซึ่งมองว่าเป็นต้นแบบที่ดีคือความยั่งยืนอย่างหนึ่งที่แน่ๆเนี่ยมันคือมันต้องพึ่งพาตัวเองได้ นอกเหนือไปจากเรื่องที่เอ่อเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของการที่จะ เบียดเบียนตัวเองน้อยที่สุดอย่างโฮมสเตย์เนี่ยถ้าเขาไปติดแอร์เนี่ยพี่ว่าจบไปนะ มันอาจจะดีสำหรับนักท่องเที่ยวบางกลุ่มซึ่งรักความสบายแต่ว่าเสน่ห์ของชุมชนที่เขามีอะเพราะว่าเพราะอากาศอย่างเงี้ยมันอากาศดีอะ อากาศมันมันเย็นมันสบายมันดีอยู่แล้วไปติดแอร์ทำไมถูกไหม ความรู้สึกที่เขาได้มันก็อาจจะลดลง drop ลงไปด้วยซ้ำเอ่อแล้วก็ ไง ต้นทุนเขาก็สูงขึ้นด้วยในเรื่องค่าไฟด้วยซ้ำไป เวลาคุยกับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่ low season เนี่ยมันไม่มีลูกค้าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็รายได้เขาก็หายไป เขาก็สามารถทอผ้านะ เอ่อสร้างผลิตภัณฑ์แล้วก็เอาไปขายในกรุงเทพได้อะไรเงี้ยงั้นส่วนที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเนี่ยมันเป็นแค่รายได้เสริมอะ เรามองอย่างเงี้ยเราความรู้สึกอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเออเขาแข็งแรงกว่า